แก หือ คุณหนูสกุลหวัง ไอเด็กนี่มีความเกี่ยวข้องกับสกุลหวัง แล้วยังไงล่ะ เบื้องหลังฉันก็มีสกุลมู่หลง คุณหนูหวัง คุณกับคุณชายมู่หลง สนิทสนมกัน เดิมทีไม่ว่ายังไงก็ควรไว้หน้าคุณสักครั้ง แต่ไอเด็กนั่นไม่เห็นหัวฉันก่อน ถ้าฉันปล่อยไปง่ายๆ แก๊งตงหลิงของฉันจะมีหน้าอยู่ต่อไปได้ยังไง ดังนั้นคุณหนูกรุณาอย่ายื่นมือเข้ามายุ่ง โนโนโน ตามสบายเลย ฉันไม่ยุ่งแน่นอน หลี่เซียวฟาน ตอนนี้แม้แต่คุณหนูหวัง ก็สลัดแกทิ้งแล้ว เฮ้อเฮ้อที่นี่ ก็จงรับบทเรียนสำหรับความอวดดีของตัวเองซะ สหายถึงยังไง ฉันก็ต้องไว้หน้าสกุลหวังบ้าง ปืน มีด ฉันจะไม่แตะ เห็นว่านายพอมีฝีมือ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับยอดฝีมือที่อยู่ในร้อยอันดับแรกของลำดับหมิง นายจะรับมือได้นานแค่ไหน ตอนที่มันลงมือดูมีวิชาติดพอตัว เห็นว่านายพอมีฝีมือ แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าต้องเจอกับยอดฝีมือที่อยู่ในร้อยอันดับแรกของลำดับหมิง นายจะรับมือได้นานแค่ไหน ตอนที่มันลงมือดูมีวิชาติดตัว น่าจะเป็นจอมยุทธระดับเริ่มต้น ท่านเฟยเจี้ยไม่ได้ชื่นชมฝีมือของท่านมานานแล้วเหมือนกัน ถึงครั้งนี้จะเป็นการใช้ค้อนทุบวัวฆ่าหนูไปสักหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตั้งแต่มาถึงก็ได้รับการดูแลจากท่านมาอย่างดี เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ทำได้ คนที่อยู่ในร้อยอันดับแรกของลำดับหมิง สือเฟยเจี้ย ลำดับหมิงคืออะไรหรอ ลำดับหมิง หัวกัว รวบรวมยอดฝีมือทั่วฟ้า ผู้ที่จัดอยู่ในร้อยอันดับแรก ล้วนมีแต่เป็นผู้ที่มีอำนาจที่แข็งแกร่ง การมีอยู่ของแต่ละคนเหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไป พวกเราน่ะ อยู่นอกขอบเขตโดยสิ้นเชิง ผมสื่อเฟยเจี้ย ลูกศิษย์ของสื่อหยง สำนัก หลงหู ขอรับคำชี้แนะ เอ้ย สื่อหยง ชื่อนี้เหมือนจะรู้จัก ทำไม แค่ได้ยินชื่อของอาจารย์ผม ก็กลัวซะแล้วเหรอ ก็ไม่แปลกหรอก ถึงยังไง เขาก็เป็นลำดับที่ คิดออกแล้ว ไอ้คนที่พูดจาไม่เข้าหู ก็เลยโดนฉันหักแขนไปคนนั้น กระจอกโคตร เขาอยู่ลำดับหมิงด้วยเหรอ แสดงว่าลำดับหมิงก็ไม่ได้มีดีอะไรเท่าไหร่สินะ แกดูถูกอาจารย์ฉัน เอาชีวิตมาชดใช้ความผิดซะ ช้าไป อะไร พอก เต็มเต็มกระบาล มดปลวก ฮึ ไม่จริง ไม่จริง แค่การโจมตีเดียวที่ดูเบาราวกับการกวาดมือส่งๆเนี่ยนะ นับตั้งแต่รู้ความ ฉันก็ฝึกฝนวิชามาโดยไม่เคยหยุด ไม่ว่าจะร้อนจะหนาว อาจารย์ก็เข้มงวดกับฉันอยู่เสมอ ปีแล้วปีเล่าที่ฉันหมั่นฝึกฝนทักษะ จนในที่สุดก็ได้รับกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดมา และด้วยกระบวนท่านี้เองที่ทำให้ฉันเข้าสู่ร้อยอันดับแรก เป็นหัวเสือในรุ่นเยาว์ แม่งเอ้ย ฉันคือสื่อเฟยเจี้ย สำนักหลงหู ผู้อยู่ในร้อยอันดับแรกของลำดับหมิง แกบังคับให้ฉันต้องใช้วิชานี้เองนะ ถ้าแม้แต่แกฉันยังเอาชนะไม่ได้ ฉันจะมีชื่ออยู่ในลำดับหมิงไปทำไม ตายซะ พยัคฆ์กระเรียนวสันต์ น่ารำคาญจริง ยอดฝีมือผู้ที่อยู่เหนือคนทั่วไป โดนหลี่เสี่ยวฟานเข้าไป หมัดเดียวจอดเลยเหรอ?